วันนี้เป็นโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ผมบอกได้เลย ถึงแม้จะเลยมาหนึ่งวันแต่ผมยังให้ ไม่เคยมีปรากฏการณ์นี้มาก่อนอาจารย์ เริ่มต้นจาก face serum นางงาม
อ่านี่คุ้นเคย
คุ้นเคย face serum นางงามของเราใส่เปปไทด์แปดหรือโบท็อกนะฮะจากสเปนบอกเลยครับไขหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าย้อยหน้าคล้อย มุมปากตกหางตาตกนะครับ มันจะช่วยนะฮะแลดูตึงขึ้น เพราะเนื่องจากเราใส่โบท็อกอาจารย์ เรายืนหนึ่งเรื่องใส่โบท็อกลงไปในเซรั่มทาหน้านะครับ และมีประสิทธิภาพแบบค่อนข้างชัดเจนทีเดียว เราจดทะเบียนไว้กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็น lifting นะเพราะฉะนั้นเรายืนหนึ่งเรื่องของการใส่โบท็อกลงไป มันจะช่วย lifting หน้า ส่วนเรื่อง whitening เราใช้ บี สาม จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตัวนี้นะครับ เป็น บี สาม ที่ค่อนข้างเข้มข้นมาก ใครที่หน้ามีจุดด่างดำต่างๆนะครับ มีริ้วมีรอยตรงนู้นแต่ดำตรงนี้ก็แดง มันจะนะครับแลดูสว่างกระจ่างเนียนใสอาจารย์ มันช่วยได้บวกกับวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่น มันเลยทำให้มันยิ่งสว่างกันใหญ่ เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาต่างๆ จุดด่างดำมันจะแลดูคลี่คลายไป หนึ่งหลอดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทวันนี้นะครับ ห้า หลอด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณผู้ชม แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคือของแถมทั้งหมดครับ เราไม่คิดเงินเริ่มต้นจาก Next Serum Next Serum เซรั่มทาคออาจารย์ ตัวนี้สารสกัดดอกเอเดไวท์จากประเทศฝรั่งเศส และทองคำนาโนโมเลกุล ยี่สิบสี่ เค จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และยังใส่โบท็อก บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ด้วย ทุกอย่างครบเครื่องแบบนี้เวลาทาหนึ่งหยดนะครับใหญ่ๆ ทาคอทาขึ้นทาขึ้น หนึ่งหลอดใช้ได้ประมาณ สอง เดือนนะครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้คุณได้ไปฟรี สาม หลอดคูณเอาเองนะครับ สาม หลอด ยาสีฟันนางงามหายากมากล็อตใหม่ออกมาเรียบร้อยสารสกัดนะครับ ที่สำคัญคือสารขัดฟันจากประเทศเยอรมนี และมีดอกเกลือจากประเทศฝรั่งเศส ลองดูนะครับว่าเราใส่เป็นพรีเมียมจริงๆ แม้กระทั่งหลอดก็เป็น cosmetic นะครับหยดสุดท้ายหลอดยังไม่บุบเลยนะครับ และด้านหลังนะครับมีรายละเอียดต่างๆ ที่เน้นถึงเรื่องคุณภาพและความเป็นต่างประเทศ อันนี้เราต้องยอมรับว่าเราได้เกิดความประทับใจจากแบรนด์ต่างประเทศแบรนด์หนึ่งแล้วเราก็เอามาทำให้มันดีให้ทุกคนได้ใช้ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็ให้ฟรี
สามอย่างแล้ว
สามอย่างนะฮะต่อไปนะฮะนี่เซรั่มรักแร้นางงามนะครับเซรั่มรักแร้นางงามนี่นะฮะช่วยลดเชื้อโรคและเชื้อแบคทีเรียเอาไปเลยอันนี้นะครับ นี่ก็แถมฟรี
สี่อย่าง
ต่อไปนะครับคุณจะเป็นกลุ่มแรก ๆ ที่ได้ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราแต่ตัวที่จะออกจำหน่ายเดี๋ยวจะออกนะอีกประมาณ สอง สัปดาห์นั่นก็คือกันแดดนางงาม เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะฮะบวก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  แต่ว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราใส่โบท็อกนะฮะหรือเปปไทด์แปดลงไป เป็นกันแดดที่ใส่โบท็อกและใส่
อืม
บี สาม จากสวิตเอาเป็นว่าถ้าใครใช้แบรนด์นางงามทั้งหมด และฉาบด้วยกันแดดนะฮะเข้มๆนะครับจากโบท็อกและก็ บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ ของแถมทั้งหมดนะครับรวมเป็นเสร็จอีก หก ชิ้นแบบนี้ประมาณเกือบ สี่พัน บาทให้ฟรีนะครับเพียงแค่คุณสั่งซื้อ face serum นางงาม ห้า หลอด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ face serum นางงามตอนนี้ไม่ต้องพูดเยอะ สอง ปีกว่าขายได้ล้านกว่าหลอดแล้ว เวลาทานะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงทาให้ทั่วบริเวณใบหน้า และรอบดวงตานะครับไม่ต้องใช้ eye cream อะไรใดๆทั้งสิ้นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นไม่ต้องใช้ขอ สาม วันนะครับรับรองได้ว่าคุณต้องปังแน่นอน และเวลาใช้ขออนุญาตให้ตบด้วยนะครับเพราะเนื่องจากโบท็อกนั้นต้องการให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณเส้นเลือดฝอยบริเวณใต้ผิวหนังชั้นนอกนะครับแล้วมันจะมีปฏิกิริยาค่อนข้างรวดเร็วมันจะทำให้ตึงขึ้นทันตาเห็นและใสขึ้นทันตาเห็นเลยนะครับแบบนี้เวลาทานะครับก็ทุบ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 ตบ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 หลังจากนั้นตามด้วย next serum นะครับ next serum ก็หนึ่ง หนึ่ง drop ประมาณนี้นะทาทั่วบริเวณคอนะครับแต่มีข้อแม้ว่าทาขึ้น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 นะครับ
เอาเหนียงออกไป
แล้วก็กดที่ใต้เหนียงกดที่ใต้เหนียงแล้วเหลือนิดนึงก็กดที่บริเวณใต้แก้มและใต้ดวงตาตาบวมตาคล้อยตาย้อยมันจะแลดูกลับเข้าที่